ไก่ กี กี ไก่ กิน ไก่ ไก่
เป็ด
เป็ด
ปลา
ปลา
ไหนเต่าอ่ะ เต่าอยู่ไหน ไหนเต่า
เต่า
ไหนเต่า ไหนหยิบเต่ามาสิ
เต่า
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 นี่เต่า
เต่า
ไหนปู นั่นเหรอปู ไหนเป็ด
เป็ด
ไหนเป็ด
เป็ด
นี่เป็ด เก่งมาก
บัน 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 ไก่